มามามาตู้แดงระเบียงทะเลทรายมาเร็ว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 ตู้แดงระเบียงทะเลทราย
นะมันลงแล้วนะมันลงแล้วนะ
ออกจากตู้แดงออกจากตู้แดงออกจากตู้แดง
อุ้ยขอโทษ
คุยเลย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 ไอ้แกไอ้แก
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ให้ให้ให้
ไหนแกมาขอดโนแฟนทำเฮียอะไรมึงโง่ไอ้ควายพูดดิมึงพูดอีดอกพูดดิเฮียไอ้โง่ไอ้ควายไอ้ควายเอาละแกควายเอาละแกหัวควายเฮียไอ้แกหัวควายก็มาช่วย
เล่นกันเล่นกันชุบเพื่อน
อะไรเลีย
ควายควาย
เลียเก่งเลีย
เด้งหน่อย
ไอ้ควายทำเฮียควายควาย
ชุบเพื่อนนครบาลชุบเพื่อนฟังกู
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ไหวชิวนะไอ้ดอก
ชุบปูแล้ว
ไหวป้าเหี้ยไล่ไหวป้าไอ้โง่ไล่มึงตายไปเลยควาย
นครบาลชุบเพื่อน
ที่กูตายไม่โง่ไอ้โง่
ชิวจ่ายน้องหัวชิวจ่ายน้องตายเป็นเมียไอ้น้องตายเป็นเมียมึง
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนนครบาลชุบเพื่อนชุบเพื่อน
จะบอกให้นะไอ้ตัวเลียขยะ
มึงยืนทับศพเขาไว้อย่าให้เขาชุบ
ช่วยหน่อยนครบาลช่วยหน่อยนครบาลช่วยหน่อยนครบาลช่วยหน่อย
ทับศพทับศพทับศพ
ชิวจ่ายถือไม้ถือไม้ถือไม้เลี้ยวถือไม้เลี้ยว
ทับศพเขาไว้เว้ยทับศพเขาไว้
ไอ้ตัวฟรีโง่ควายควายควายโง่ตับเหี้ยอะไรมึงไงสลับควาย
เปลี่ยนไม้มาเล่นเปลี่ยนไม้มาเล่น
เหี้ยอะไรนะไอ้หนุ่มปากนี่โง่ไอ้เพื่อนด้วยเอา
นครบาลชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ไอ้โง่ไอ้ควายทำเหี้ยอะไรควายทำเหี้ยอะไรนครบาลช่วยมาดิเดี๋ยวประมาณช่วยมาด้วยช่วยมาด้วย
ชุบอีกนครบาลชุบอีกชุบอีกชุบอีก
นครบาลชูพิกนครบาลชูพิกนครบาลชูพิสิงยังชูพิชูพิสิงนี่ชูพิสิง
กูชุบแล้วกูชุบแล้ว
เอวเรามึงชุบเพื่อนดิเอวเรามึงชุบเพื่อนดิ
นั่นควายโง่ดอกไปไหน
วอลลอนไม่ต้องชุบวอลลอน
ทับศพมันไว้ทับศพมันไว้
ไอ้สัตว์เปิดกูตรงเนี้ยไหวปะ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 ไอ้นั่นอ่ะควาย
ควายฮะ
ทับศพเขาไว้ทับศพเขาไว้เล่นมีดมึงเล่นมีดเดี๋ยวนี้
วอลลอนไม่ไหวแล้ววอลลอนหนีวอลลอนหนี
มึงเล่นมีดมึงเล่นมีด
หนีไปไหน
มึงหนีไปไหน
ไม่พูด
หนีไปไหน
ไม่พูดแล้วเสียงไปไหนโง่เสียงไปไหน
ตัวยิงก่อนดิพี่
เล่นมีดเล่นมีด
ชิวจ้าชิวจ้าชิวจ้า
เล่นมีดเว้ย
ไปคุยคุย
เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย
คุยกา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 
อะไรอ่ะมึงพูดอะไรอ่ะ
อยู่ตั้งนานอยู่ตั้งนานอยู่ตั้งนาน
มึงทับศพเขาไว้มึงทับศพเขาไว้นครบาลมึงทับศพเขาไว้อย่าให้เขาชุบ
ไอ้เหี้ยตาไอ้เหี้ยตา ดันมาหน่อยปืนบ้าปืนไม่ต้องเยอะได้ปะ
ปืน
ปืนไม่ต้องเล่นเยอะปืนไม่ต้องเล่น
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
คุบไว้คุบไว้คุบไว้
กูชุบอยู่สวย
ตายตายตาย
ชุบเพื่อนนครบาลชุบเพื่อนนครบาลชุบเพื่อนชุบเพื่อน
นครบาลชุบเพื่อนนครบาลชุบเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
อีกชุบอีก
ดูเพื่อนด้วยอย่าแยกเล่นนครบาลอย่าแยกเล่นอย่าแยกเล่น
ชุบอีกเว้ย
ตายเสี่ยวตายดิควาย
ดูเพื่อนด้วยอย่าแยกเล่นอย่าแยกเล่นอย่าแยกเล่น
นครบาลชุบเพื่อนเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันมึงเห็นศพมันไหมมึงเห็นศพมันไหมเหยียบศพเหยียบศพ
ดอกอีดอกโง่อีดอกอีดอกอีดอก
เหยียบศพมันเหยียบศพมันเหยียบศพมัน
ชุบเล่ชุบเล่น้องไหวป้าไหวป้าเสี่ยวไหวป้าเสี่ยว
เหยียบศพมันเหยียบศพมันเหยียบศพมัน
ไอ้เสี่ยวตายไอ้คนไอ้อย่างโง่ไอ้ควายโง่จนโง่ฟรีโง่
โดนชิบหาย
นครบาลเล่นมีดเล่นมีดเล่นมีด
ใครไอ้เหี้ยเล่นในควาย
เล่นมีดเล่นมีดเล่นมีด
ไอ้จนไอ้ควายไอ้กากไอ้เสี่ยว
ชุบไม่เป็นไรชุบ
ไหวป้าเนี่ยพวกคุณ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเล่นมีดเล่นมีดสนับปล่อยมีดเล่นพี่
ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อน
เอาเราจะมาเลย เอาเราจะมาเลย
ถอยคุยเลยถอยคุยเลยตัดกูคุยเลยเฮีย
อยากเล่นมาใช่ป้า
เน่ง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 
ไฟก็ชนะไฟโง่ไฟก็แพ้ควาย
เหยียบศพเหยียบศพ
อีดอก
อย่าอย่าให้
อีดอกอ่ะอีดอกแฮปปี้อยู่ไหนอีดอกอีดอก
เฮีย
อีดอกแฮปปี้โง่
หาคีมีหาคีมีหาคีมีเล่นได้เล่นได้ได้เยอะได้เยอะ
เหยียบศพไว้เหยียบศพไว้อย่าให้ชุบเล่นมีด
แกควรเอาเนี่ยอีดอกเดียวอีดอกนี้อันนี้ดอกนี้ป่ะอีดอกหัวชมพูเนี่ย ตายหมดเลยโง่ห่อดิสัตว์
อ๋อ
โง่โง่โง่ควายควายโง่โง่
อีดอกไม่ไหวเลยแกโง่ชื่อดาเลนน่ะอยู่ไหนตัดโกเบี้ยวโง่
ไอ้เหี้ยดาเลนอยู่
เอาเลยไปบ้าไปตัด
เพื่อนไหนเนี่ยเพื่อนนอนอยู่
ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยห่อให้หมดห่อให้หมดทุกคนห่อให้หมดทุกคนหาคีมีกูเปิดได้
เปิดฮาคิเปิดฮาคิดิเปิดได้
ป่วยเอ้ยแล้วกู
เออเปียวเปียวไปซ่อมซ่อมรถรีบซ่อมรถอุ้มศพไปอุ้มศพไป
มีคนเอาศพกูไป
เฮ้ยบอกเพื่อนไม่ต้องรีบมีเวลาตั้งหลายนาที
ใจเย็นใจเย็นมือ
ซ่อมรถก่อนเลย
ไปไปอยู่ไหนไป
เฮ้ยคนนั่ง
บอกนะเรามีเวลา
มีเวลามีเวลามีเวลา
แก๊งหนังควาย เรียกมา